ตรงนี้ครับ
นี่ที่ท่าน เป็นพิพิธภัณฑ์
เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วครับ <laughs> อันนี้เตียงที่นอนรักษาท่านครับ
ตอนป่วยเลย
ใช่ครับ นิพพานห้องนี้เลยครับ
หลังเก่ามีแค่นี้ผมว่า
ครับ ด้านบนแค่นั้นครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย เดือนพฤศจิกา
คุณใจก็
ผมวิทยาวัชกรครับผม
เมื่อกี้รอกันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์
หลวงตาเสด็จครั้งแรก ที่ พระเจ้าอยู่หัว มากราบหลวงปู่ที่นี่
ครับ
ท่านขับรถเอง หลงทางอยู่ข้างนอก หลงเข้าไปทุ่งนากลับรถ ถามคนถึงมาวัดนี่คือ
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าท่านจะไปไหน ท่านขับรถเอง ตามกันมาเป็นพวน หลวงตาตอนเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่รู้เขาจะละลาบละล้วง
หลวงตา
อ่านสัตว์
อังสะกวาดวัดอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ผมก็วิ่งมาบอกในหลวงมาในหลวงมา ในหลวงท่านคุยกับชาวบ้านรออยู่นี่ หลวงตาเพิ่งถึงรู้ รีบขึ้นไปใส่
จีวร
จีวร
อืม
แล้ว รออยู่ข้างบน
ครับ
ในหลวงสมเด็จ ขึ้นทางบันไดแบบชาวบ้านนะสมัยก่อน
ใช่ครับ
กลัวจะตกบันไดนะเนี่ย
วันนี้ พระอาจารย์สุธรรมเจ้าอาวาสไม่อยู่ครับไป
คุยอยู่
กรุงเทพ
พูดนาน
ครับ
ใช่หรือ
ครั้งนั้นเราเข้าถึงตุลาการไม่ใส่ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่พระสถานช่วงพฤศจิกาธันวามา
พฤศจิกา
กุมภา ประมาณนี้แล้วก็จะกลับก่อน 5 ธันวาครับ
มาจากผู้พาน แสดงมาสององค์เท่านั้น
มี สิ่งไม่อยู่นี่ที่
สององค์เท่านั้น
ฮะ
สององค์
ใช่
เป็นนี่หลังเล็กๆไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวไทยพาไปดูพิพิธภัณฑ์เลยส่วนผมจะรอรองนายกรัฐมนตรีครับรัฐมนตรีต่างประเทศจะมา
เหรอ
ครับผมท่านดอนปรมัตถ์วินัย แล้วก็ประมาณ
พลเอก สนั่น มะเริงสิทธิ์
พลเอก สนั่น มะเริงสิทธิ์
อดีตแม่ทัพภาคที่2อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกตอนนี้ท่านเป็นวุฒิสมาชิก
สว
สว
สาธุ